คลิปนี้เราก็จะมา ประกอบ เก้าอี้ชายหาดนะครับ หลังจากที่เรา ตัดไม้ ทำสีขัดสีมาหลายวันนะครับผม โดยเราจะประกอบขึ้นรูปทรงก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเราจะมา ใส่น็อตตรงกลางนะครับ น็อตตรงกลางนี่สำคัญนะครับผม สำคัญยังไง สำคัญที่ว่า เราจะนั่งในลักษณะแบบไหน ต้องยื่นให้ได้สมส่วนนะครับผม แล้วก็ จะมีแหวน รองตรงกลางด้วยนะครับ นี่ครับ เพื่อ เวลาเก็บพับ จะได้ ไม่หนีบกันมากนะครับผม เพราะว่ามีแหวนรองตรงกลางนะครับผม หลังจากนั้นเราจะมายิง ไม้นะครับผม ประกอบโครงตัวนอกก่อนนะครับผม จะได้ความกว้างของ โครงด้านนอกเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ไม้ พิงนะครับผม ไม้พิงเวลาเราพิงนะครับผม ส่วนอีกด้านหนึ่ง ก็จะมี ไม้2ตัวนะครับ เพื่อ ไว้สอดนะครับผม สอดผ้าเปลของเรานะครับ ต้องใช้ไม้2ตัว ก็แล้วแต่ ว่าช่างจะออกแบบมาแบบไหนนะครับผม บางท่านก็จะใช้แค่ตัวเดียวนะครับผม แต่ใช้เป็น น็อต คลายออกคลายเข้าได้ เพื่อจะเอาผ้าเข้าผ้าออกได้นะครับ แต่ผมจะใช้เป็นไม้2แผ่นนะครับผม การยิงน็อตผมก็ใช้น็อตสกรู นิ้วครึ่งนะครับผม เพื่อความแข็งแรงนะครับ เราจะยิงให้ครบทุกตัวนะครับ ไม้แผ่น เพื่อความแน่นหนานะครับ หลังจากที่เรายิงนำไปแล้ว ข้างล่างเราก็จะมายิงซ้ำอีกนะครับ เพิ่มอีก2ตัวนะครับผม นี่มาทดสอบ ว่าเราจะพิงนั่ง เอนขนาดไหนนะครับผม แล้วก็จะมาใส่ตัว ค้ำนะครับผม ตัวค้ำซึ่งจะปรับระดับได้นะครับผม ตัวนี้ ใช้ปรับระดับอยู่3ช่วงนะครับผม แล้วแต่ เราจะนั่งจะนอน แบบไหนนะครับ น็อตก็ใช้เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะใช้แหวนรองตรงกลางด้วยนะครับผม เพราะตัวนี้ก็ต้องใช้โยกขึ้นโยกลงเหมือนกัน นี่ครับรูปแบบ เปลของเรานะครับผม ทีนี้เราก็จะมา ยิงโครงด้านในนะครับผมเพราะว่าโครงด้านในเรายังไม่ได้ยิงใส่ไม้แผ่นนะครับผม ไม้แผ่นก็เหมือนกันครับผมเหมือนกับโครงด้านนอกนะครับผม เราก็จะยิง ตัวนี้ก็ ใส่2อัน ด้านล่างใส่อันหนึ่งตัวนี้จะเป็นที่เหยียบนะครับผมที่ใส่อันเดียวนะครับผม ช่างก็กำลังหาน็อต น็อตก็ใช้น็อตสกรูเกลียวปล่อยเบอร์7ยาวนิ้วครึ่งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมทำใช้เองผมจะไม่ทากาวนะครับผม บาง ท่านก็ใช้กาวทาก่อนแล้วก็ยิงน็อตอันนี้ผมจะ ยิงน็อตเลยนะครับผม เพราะว่า เราทำใช้เอง นะครับผม เวลาหรือเวลาอะไรเราต้องการจะแก้ไขแบบไหนมันก็ง่ายนะครับผม ยิง ข้างหนึ่งเสร็จเราจะมายิงอีกข้างหนึ่งนะครับผมเราต้องปรับ ให้เท่ากับความกว้างของไม้ที่เราตัดมานะครับ ยิงน็อตอีกเช่นเดิมครับผม เปลชายหาดนี้ก็ มีหลายขนาดนะครับผม บางท่านก็ใช้ขนาด ความยาว1.50 เมตรคูณ 40 หรือคูณ 50 นะครับผม โครงด้านในก็จะใช้1.20 เมตรนะครับส่วนของผมใช้โครงด้านนอกนี้1.20 เมตรนะครับโครงด้านใน 80 เซนนะครับผม ตัวนี้ทำเป็นต้นแบบเฉยๆนะครับผมทำเป็นต้นแบบ ต้องลองดูว่านอนแล้วจะเป็นยังไงจะรู้สึกสบายไหมนะครับผม ถ้ารู้สึกไม่สบายเราก็ จะเปลี่ยนใหม่นี่ครับผม ถือว่าโอเคก็เหลือแค่ใส่ผ้านะครับผมเหลือใส่ผ้าเอาช่างมานั่ง ดูสินี่ครับเป็นไงครับผมสุดยอด